สวัสดีค่ะ ปอยมาแชร์มาแล้วค่ะ วันนี้มากับหัวข้อที่ตั้งใจจะมาเมาให้ทุกคนฟังอะนานแล้ว แต่ว่าเอ่อยังอยากจะให้ทุกคนมีสมาธิอ่านสอบก่อนเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มหัวข้อว่าทำไมปอยถึงลาออกจากสรรพสามิตใช่ไหม ทั้งที่ไปดูแบบ enjoy กับการทำงาน ดูอินกับการทำงาน ดูแบบอยากรู้อยากเห็น ดูอยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วทำไมมันมันมีจุดที่ทำให้ถึงลาออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ <laughs> จริงๆเหตุผลในการลาออกเนี่ย เหตุผลเนี้ยไปไม่ค่อยได้พูดกับผู้ใหญ่นะคะ ว่าไปใช้เหตุผลนี้ในการลาออก แต่มันมีเหตุผลที่ไปใช้กับผู้ใหญ่ที่ใช้บอกท่านท่านน่ะว่าแบบลาออกเพราะอะไรอะไรเงี้ยรวมถึงบอกที่บ้านด้วยนะคะ แต่จริงๆมันไม่ใช่เหตุผลจริง มันเป็นเหตุผลที่เอาไว้บอกสังคมเฉยๆนะคะ ก่อนจะถึงเรื่องราวที่เราจะเมากันเนี่ย ขอพูดถึงสอบภาคขอก่อนเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ข่าวว่าสาหัส เออ ได้ข่าวว่าค่อนข้างยาก แล้วก็ค่อนข้างมีลูกเล่นทีเดียว คนออกข้อสอบค่อนข้าง ค่อนข้างใช้ลูกเล่นสูงมากนะคะ ต้องผ่านด่านหลายด่านทีเดียวเนาะ เออ หวังว่า เห็นว่าพรุ่งนี้คือวันที่ สิบหก เนี่ย เขาจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสัมภาษณ์ใช่ไหม ขอให้มีชื่อทุกคนนะคะ เพียง ขอให้มีชื่อทุกคน เออ แล้วก็ขอให้ได้แบบไปสัมภาษณ์นะคะ เออ ถึงแม้มันจะยากแต่ว่าทุกคนเชื่อไหมว่าข้อสอบที่มันมีลูกเล่นที่ทำให้คนสอบไม่ค่อยมั่นใจอะ มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า ทุกคนก็ไม่มั่นใจหมดอะ มันวัดกันที่ว่า เออ มันเผลอๆนะ คนที่ได้ที่หนึ่งเขาอาจจะแบบ ฮะ ได้ที่หนึ่งหรอ อย่างนี้ด้วยซ้ำนะ เออ ไปคิดว่ามันก็น่าลุ้นนะ อันนี้ก็คือเพราะว่าทุกคนสอบเสร็จแล้ว เลยอยากให้ทุกคนแบบ relax และ enjoy ไม่ต้องเครียดนะคะ ค่อยๆรอ รอดูคะแนน แล้วก็ถ้าได้สัมภาษณ์เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงนะคะ คิดว่าคงต้องเตรียมไปให้หมดเลย ยังดีกว่า เหลือดีกว่าขาดเนาะ ตอนสัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าผู้เข้าสอบเยอะ กรรมการท่านคงแบบ แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านจะถามหรือเปล่าว่าข้อสอบยากไหม แต่ตอน ตอนที่ไปสอบอะ คือมันไม่ได้ มันไม่ได้มีตัวเลขคำนวณ แต่ว่ามันค่อนข้างต้องใช้การวิเคราะห์ ประมาณหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย คือไม่ใช่ คือไปก็ไม่มั่นใจตอนนั้นอะ ตอนนั้นไปก็รู้สึกว่าบางข้อไปก็ไม่รู้เฉลยเลย แล้วไม่รู้ไปถาม ไม่รู้ต้องไปหาเฉลยมาจากไหนก็ไม่รู้ คือไปถามผู้เชี่ยว คนที่เขารู้ เรารู้สึกว่าเขา เขาแบบเชี่ยวชาญด้านบัญชีแล้ว เป็นสอบผู้ตรวจอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ยังงงๆกับคำถามและช้อยที่ให้มา แล้วเขาก็ยังถามว่า โอ้โห สอบของอะไรทำไมดูเหมือนจะแบบมีความซับซ้อนในเชิงของคำตอบและคำถามสูงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะไปก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสรุปอะคือไปตอบถูกหรือตอบผิด แล้วสรุปคือเฉลยคืออะไรก็ไม่รู้ เออ ถึงขั้นนั้นเลยอะ แต่ว่ารอบนี้ก็จะมีลูกเล่นในเรื่องของการคำนวณเนาะ แล้วส่วนโจทย์เท่าที่ฟังฟังมาก็มีความแบบต้องเป๊ะในเรื่องคำพูด อันนี้ใช้เป็น guideline ในการเตรียมตัวสอบรอบนักวิชาการได้นะคะทุกคน ถ้าใครจะลุยรอบนักวิชาการนะ เออ จริงๆเลยไปคิดว่ากรมคงมีลูกเล่นแบบนี้อีกเหมือนเดิมอะ เผลอๆเนี่ยก็คือต้องแม่นที่สุดเท่าที่จะแม่นได้อ่านหลายๆรอบที่สุด ใครยังอินกับการอ่านสรรพสามิตอยู่นะ เออ ยังแบบยังยังอยากเข้าอยู่เนี่ย แนะนำให้อ่านรอไปเลย มั่น มั่นใจที่สุด คือถ้าสมมติว่าอ่านเยอะจนรู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าเขาเปลี่ยนคำไหนแล้วเรารู้อะ นั่นแหละคือ คะแนนมันจะไปไหนอะ การเรียกบรรจุมันจะหนีเราไปไหนถูกปะ เออ แค่นั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะ มาเข้าเรื่อง เรื่องที่จะอยากเมาในวันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว <laughs> มันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆ แล้วแต่ว่าไปก็ไม่ได้ลงรายละเอียดแบบลึกๆอะไรเงี้ย แล้วไปก็ผ่านมาแล้ว เออ เหตุผลของการลาออก ที่จากสรรพสามิต เอาเหตุผลในทาง ในทางแบบปฏิบัติที่ปอยใช้บอกผู้ใหญ่ เวลาตอนไปไป พอไปยื่นใบลาออกแล้วท่านเรียกคุย หรือบอกที่บ้าน ว่าไปจะออกจากที่นี่เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหตุผลที่ไปใช้บอกผู้ใหญ่คือ ไปก็บอกว่า เออ ที่ที่ทำงานใหม่เนี่ยที่จะไปทำเนี่ย ซึ่งก็หมายถึงที่ทำงานปัจจุบันนะ คือเป็น เป็นองค์กรอิสระที่โอเคมีเงินประจำตำแหน่ง แล้วก็เป็นข้าราชการที่มีบำนาญ เออ เป็นข้าราชการองค์กรแบบที่มีบำนาญ แล้วก็ อ่า การเติบโตอ่ะ ไปก็เน้นเรื่องการเติบโตว่า สามารถเติบโตได้ถึงชำนาญการพิเศษแบบไม่ต้องดิ้นรน ทุกคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยสามารถเติบโตได้เลยโดยไม่ต้องแย่งตำแหน่งกันอะ ทุกคนเติบโต เติบโตได้ด้วยเลขตำแหน่งของตัวเอง อันนี้นึกภาพออกปะคะ เออ เพราะว่าถ้าอยู่ที่กรมอื่นๆที่เป็นพลเรือนโดยทั่วไปไม่นับคุณครูนะคะ จะ จะต้องเขาเรียกอะไรอะ ตำแหน่งจะมีจำกัดเนาะ เวลาคุณจะเติบโตคุณก็ต้องอาสอบหรือว่ายื่นผลงานอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีจำกัดก็ต้องถ้าได้ปุ๊บก็ต้องย้ายไปย้ายไปอยู่ที่อื่น หรือไม่ถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้ขึ้นที่ที่เป็นจังหวัดตัวเองเลยก็มีอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าของพวกปอยคือเลขตำแหน่งอยู่ตรงไหนคุณขึ้นตรงนั้น แล้วก็คุณก็ขึ้น แล้วทุกคนก็ไม่มีมีใครมาเบียดใครอะไรเงี้ยค่ะ คือข้อดี แล้ววันที่ไปยื่นใบลาออกเนี่ย คือเป็นวันที่ปอยรู้แล้วว่าปอยได้บรรจุจังหวัดที่ เป็นบ้านเกิดตัวเอง ซึ่งปอยก็ใช้เหตุผลในหนักแน่นที่ในที่เนี้ย ถึงขนาดนั้นน่ะ เจ้านายไปที่สัมพสามิตยังบอกว่า หุย ถ้าอยากจะย้ายอ่ะบอกสิ แบบเดี๋ยวสักพักนึงก็เดี๋ยวได้ย้ายแน่นอนอะไรเงี้ย เขาก็ยังแบบถึงขนาดนั้น ถึงแม้เราบอกว่าเราเติบโตจนแบบจนถึงชพได้ ซึ่งที่สัมพสามิตก็ต้องยอมรับว่าที่นั่งในการเป็นชพจำกัดนะคะ เออ มันก็จะมีความ เราก็ใช้เหตุผลนี้อะไรเงี้ย พี่ๆหลายๆคนที่อ่ะไม่ได้สนิทมาก หรือเจ้านาย เจ้านายหลายๆคนที่ไม่สนิทมากแล้วไปออกกำลังกายด้วยกันน่ะ เขาก็จะบอกว่า อ๋อ ก็วางแผนอย่างนี้ก็ ก็ยินดีด้วยนะ ยินดีที่ได้ไปเติบโต เพราะว่าที่เนี่ยบางทีขึ้นชำนาญการพิเศษอ่ะ ค่อนข้างยากอะไรเงี้ย ด้วย ด้วยที่นั่งจำกัดอะไรเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็ต้องย้าย ต้องคิดดีๆหน่อย แบบเผื่อถ้ามีครอบครัวก็จะต้องย้ายใช่ไหม เออ ปอยก็ใช้เหตุผลนี้ ดูสมเหตุสมผลเนาะ ดูเป็นคนแบบอยาก อยากแบบ ดูเป็นคนมองไปข้างหน้า ดูเป็นคนแบบ เออ อยากเติบโตอะไรเงี้ย เหตุผลจริงๆอะ ทุกคนฟังแล้วทุกคนอย่าหมดความนับถือในตัวปอยนะคะ <laughs> คือปอยก็เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงอะ แล้วแบบเป็นเด็กผู้หญิง <laughs> เปิดเรื่องมาแบบนี้ เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงที่แบบ มีผ่านชีวิตมาไม่เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบชีวิตไม่ค่อย advance ชีวิตเป็นเส้นตรงราบเรียบมาตลอดอะค่ะ เวลาออกจากสรรพสามิตอะ เหตุผลจริงๆหลักๆเลย เหตุผลเดียวตรงๆทื่อๆเลยคือปอยอกหัก <laughs> ปอยอกหัก พูดวันเนี้ยมันเหมือนแบบ อ๋อ หัวเราะได้แล้วสดใสร่าเริง แต่วันนั้นอะ แบบทุกคนคือมันเสียใจมาก มันเสียใจแบบ มันเสียใจจนแบบรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะระงับความเสียใจนั้นได้ยังไง คือไม่รู้แม้กระทั่งอารมณ์ตัวเอง เพราะปล่อยแบบปล่อยให้อารมณ์มันแบบโฮ ปล่อยให้ความเสียใจมันกัดกินเรา ไม่ใช่แค่วันสองวันนะ แบบเป็นเดือนๆเลยอะ แล้วคือพอทุกวันเนี้ยไปลองย้อนย้อนมองกลับไป แล้วก็พยายามมองตัวเองจริงๆนะ ทบทวนตัวเองจริงๆว่าทำไมมันถึงเกิดความรู้สึกเหล่านั้นขึ้นในอดีตตอนนั้นน่ะ เพราะว่าอันหนึ่งเป็นประสบการณ์ในด้านความรักน้อยด้วย คือไปมีแฟนคนแรกอะที่คบมาประมาณหกเกือบเจ็ดปีใช่ไหมคะ แล้วก็เลิกไปแต่เลิกกันด้วยดีนะคะ ก็คือทุกอย่างมันแบบจบลง แล้วก็อาตัดสินใจว่าจะแยกแยกเลิกกันเนี่ย ก็มาอยู่ที่สัมปสามิตก็เจอคนคุยคนเนี้ยที่ที่รู้สึกอกหัก คือมันเป็นเท่าที่คิดและทบทวนตัวเองอะว่าทำไมถึงเสียใจนักหนา เสียใจจนอยู่ไม่ได้จนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันน่าจะเป็นความผิดหวังฝักผิดหวังครั้งแรกในชีวิตที่เป็นความผิดหวังด้านความรักที่โอเคนะ ต้องยอมรับว่าไม่สมหวังนะ ต้องยอมรับว่าไม่ได้ถูกรักนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ คือเพราะว่าคือไปก็คิดว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วแบบ แล้วความรู้สึกมันเหมือนความรู้สึกที่แบบเด็กคนนึงอยากจะได้ของเล่นแล้วไม่ได้หรือเปล่า อะ คล้ายๆ แต่ว่ามันที่มันใช้ความรู้สึกมากมากกว่า ไปอธิบายไม่ถูก แต่ไปรู้สึกว่า เออ พอได้ทบทวนแล้วจะประมาณนั้น แต่ตอนนั้นขณะนั้นน่ะ ไม่ได้รู้สึก ไม่ได้เข้าใจแบบนี้หรอก ก็แค่รู้สึกว่าเสียใจจะตายอยู่แล้ว ทำยังไงดีวันเนี้ย คืองานหนักใช่ปะ ไปเป็นนักตรวจสอบด้วย ไปรักษาการคุมโรงงานด้วย ไปก็อัดงานยับเลยอะ ไปทำงานติดต่อกัน สิบห้า วันไม่ได้หยุดแบบ อ่า พี่เอามาเลย จริงๆอะนายไม่ได้ใช้งานหนักขนาดนั้นนะ คือเราจะมีวันที่แบบเราสามารถพักได้ แต่ แต่เราก็แบบพี่เอามาเลย พี่แบบ พี่แลกตารางกับหนูเลย หนูไป แล้วการไปคุมโรงงานน่ะ คือไปคนเดียวใช่ไหม แบบพอเราเริ่ม พอเราทำงานเป็นแล้วอะ แบบมันเขาจะพี่มีพี่ไปด้วยแค่สองอาทิตย์แรกที่เหลือไป ไป ไปคุมโรงงานคนเดียว คือไปขับรถจากต่าง จาก จากจังหวัดอะ ไปต่างอำเภอเนี่ย ประมาณ ขาหนึ่งประมาณเกือบแปดสิบโล เพื่อไปอำเภอที่แบบเป็นมีโรงงานตั้งอยู่ใช่ไหมคะ ไปคุมถ้าวันไหนที่ทำงานต่อกันหลายๆวันเนี่ย ไปต้องอยู่โรงงานหมายถึงไปไม่ได้กลับจังหวัดนะ ไปต้องพักที่โรงงานอะไรเงี้ย ก็อยู่คนเดียวกินคนเดียวทำงานคนเดียว มีประสานงานกับคนที่โรงงานบ้าง แต่ก็จะเป็นการพูดคุยแบบ อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ วันนี้รถกี่คันคะอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นแค่นี้ แล้วแบบเหงา เหงามาก เหงาแบบเหงาแล้วอกหัก แล้วแบบฟังเพลงเศร้าก็ไม่ได้ เพราะว่าเราไปทำงานใช่ป่ะ มันก็จะมีใส่หูฟังบ้าง แล้วแบบบางทีร้องไห้อะ กลับเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำ เช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตาออกมา ก็แบบโดนเรียกให้มาเซ็นเอกสารอะไรเงี้ย วนลูปอยู่อย่างนั้น แล้วคิดว่า โอ้โห ไม่ไหว หรือบาง บางทีต้องทำงานที่โรงงานติดต่อกัน แต่เราเลือกที่จะไม่นอน เลิกดึก เลิกค่ำแค่ไหน เราเลือกที่จะกลับ ขับรถกลับจังหวัด แบบอยู่ไม่ไหว กลับมาซื้อเบียร์กินคนเดียวที่ระเบียงห้องกินฟังเพลง ร้อง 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 จนแบบ จนหมดแรงอะ จนน้ำ จน จนน้ำตา คิดว่า ไอ้น้ำตาที่มันออกมา ถ้ามันจะเป็นเลือด มันจะเป็นถึงฟีลไหนวะ อะไรเงี้ย เออ อันนี้คือเล่าเรื่องแบบว่า ที่ ที่รู้สึกว่าผ่านชีวิตมาแบบ มา ไม่เชิงว่าโง่ มันเป็นบทเรียนชีวิตแล้วกัน ถ้าจะบอกว่าขาดสติสุดก็ใช่ เออ จะบอกว่าขาดสติเท่ากับโง่เขลาสุดไหม ถ้าจะเทียบเคียงอย่างนั้นก็ใช่ ว่าเราไม่รู้เท่าทันความรู้สึก เราไม่รู้เท่าทัน เราปล่อยแบบ ปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยว่า อยากจะกินเบียร์เราก็กิน อยากกินเหล้าเราก็กิน แล้วกินแล้วตื่นมาทำงานนะพรุ่งนี้ตื่นดิ แล้วแบบนอนก็แบบนอนไม่หลับสะดุ้ง คือแบบภาวะทุกอย่างอะ ก็แบบปล่อยให้ตัวเองจมจมจม นอนก็ไม่พอ ผิวก็ไม่สวย พอผิวไม่สวยมีความกังวล ทุกอย่างแบบเหมือนจะแบบ เหมือนจะเขวไปหมดเลย แต่ตอนนั้นน่ะ ด้วยจังหวะชีวิตอะ บังเอิญว่าที่ทำงานที่ไปทำงานปัจจุบัน ปัจจุบันเนี้ย เขาขยายบัญชี แล้วไปก็ไม่ได้คิดว่าจะถึงไปด้วยซ้ำ เพราะว่าเหมือนแบบมันเป็น มันเป็นที่ที่คนเก่งมาสอบเยอะ แล้วคนเก่งจริงๆ แล้วตอนนั้นไปสอบก็คือไปทำข้อสอบพลาดเยอะ มันทำให้อันดับไปไกลมาก ที่แบบไม่สามารถจะได้บรรจุด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เออ เขาก็เหมือนมีปาฏิหาริย์นะทุกคน พอในห้วงเวลานั้นน่ะ ปอยก็ได้แต่โทรหาเพื่อนบางคนที่รับรู้เรื่องเนี้ย โทรคุย คือเพราะว่าปอยถูกสอนว่าห้ามเปิดเผยความรู้สึกหรือว่านึกคิดสีหน้าอารมณ์มากมายอะไรเงี้ย เออ ต้องเก็บ เพราะฉะนั้นน่ะ การโพสต์โซเชียลว่าเราเสียใจอะไรเงี้ย ไม่มีอยู่แล้ว เออ ยกเว้นว่าเราจะมีแชร์เพลงซึ้งๆบ้าง แต่แบบเขาก็จะไม่รู้ ไม่มีใครรู้ว่าเราเสียใจหรืออะไรเงี้ยใช่ปะ ก็จะมีแต่เพื่อนสนิทที่รู้ ซึ่งวันนั้นน่ะที่ไปรู้ว่าไปโดนเรียกอะ คือตอนแรกรู้แล้วว่าโดนเรียก แต่ว่าอยู่อันดับแบบสำรอง ไม่ถึงก่อน ตอนแรกยังไม่ถึง เขาก็สละสิทธิ์ไปรอบนึง จน จนมาถึงแล้วแบบเราก็เป็นอันดับแบบตัวจริงอันดับสุดท้าย หรือว่าสำรองอันดับหนึ่งประมาณนี้แหละ ซึ่งโห ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะ เพราะว่าจังหวัดที่ว่างอะยังไม่รู้ชัด แล้วก็ไม่รู้ว่าเลยจะไปเจออะไร ก็แค่โทรหาเพื่อนสนิทแล้วบอกว่า หนูพูดกูมึงได้ใช่ไหมคะ เราก็บอกเขาว่าแบบมึง กู กูจะไป กูจะไปจากที่นี่ อะไรเงี้ย กูไม่รู้หรอกว่าจะไปเจออะไร แต่ว่า กูแบบคง คง กูคงไปอ่ะ เออ คง คงทิ้งทุกอย่างไปอะไรเงี้ย เออ ก็เลย เฮ้ย ก็เลยเป็นเหตุผลเดียวที่ออกจากสัมพสามิต เออ จริงๆผ่านมา ผ่านมาแล้ว แล้วก็ เออ ทำ เขาเรียกอะไรอะ ฮีลใจตัวเองได้ดีแล้ว แล้วก็ move on ได้อย่างมีคุณภาพอะไรเงี้ย แต่ว่า เออ พอ พอเล่าปุ๊บก็นึกถึงนิดนึง เออ เราก็ เออ มีประสบการณ์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อย่างน้อยๆอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สมหวัง หรือมันจะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในระหว่างที่แบบมีความรู้สึกเสียใจหรืออะไรเงี้ย แต่มันไปก็ขอบคุณเหตุการณ์นี้ แล้วก็ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ไปมีสติ รู้จักตัวเองจริงๆ แล้วก็ทบทวนตัวเองจริงๆ ได้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ ได้รู้ว่าต้องกลับมารักตัวเองจริงๆอ่ะ มันเป็นยังไงแบบ โอ้โห มัน มันยากมากเลย แบบโดนเพื่อนว่าว่าแบบ เออ ที่เธอเสียใจ ที่มึงเสียใจอยู่เนี่ย เพราะว่ารักตัวเองไม่พอ เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ป่ะคะ แล้วมันรู้นะ แต่มันทำยากมากเลย ถึงวันนึงที่ทำได้จริงๆอ่ะ แค่รู้สึกว่า โอเคปอย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ เออ ค่อยๆแบบ ค่อยๆแบบ ดูแลใจตัวเอง ค่อยๆดูแลตัวเองไป อะไรเงี้ย ซึ่งทุกวันเนี้ยปอยก็ เขาเรียกอะไร ความรู้สึกเหล่านั้นมัน มันแบบ มันจางหายไปมากขึ้น แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น โฟกัสที่สิ่งที่ตัวเองทำ โฟกัส ณ ณ วันวันหนึ่งอะ โดยที่ไม่ต้องโหยหา ไม่ต้องนึกถึง ไม่ต้องแบบว่าเขาจะมีความสุขไหมนะ เขาจะเป็นอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ได้แบบเป็นแบบนั้นแล้ว เรารู้สึกว่าต่างคนต่างเติบโต แยกย้ายกันไปเติบโต นี่คือคำพูดแบบจริงๆ เออ แล้วก็ เออ ตลกมากที่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังอะ แต่ว่ามันเป็นเหตุผลจริงๆที่ไปตัดสินใจลาออกอะ มันเป็นเหตุผลที่แบบ เป็นเหตุผลเดียวเลยที่ไม่ลังเลเลยว่าเขียนใบลาออกแล้วซึ่งมันจะครบหนึ่งปีแล้วเนี่ย อีกไม่กี่ อีกไม่กี่สิบวันข้างหน้าเนี่ย ก็เลยคุยกับเพื่อนสนิทอีกครั้งนึงหลายวันก่อนว่า เออ มันจะ มันจะถึงแบบปีหนึ่งแล้วนะเนี่ย ที่แบบวันนั้นที่โทรไปคุยกับมึงว่าจะลาออกอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็พูดมาว่า เออ มึงบางทีชีวิตก็ ถ้าไม่แบบตะ มันเป็นกะ บางทีชีวิตอะ มันอยู่บนการตัดสินใจที่ไม่ได้คิดอะไรมากอะ บางทีเรื่องดีๆมันก็รออยู่แบบที่ แบบที่เรากำลังเป็นอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งก็ ก็ถ้าย้อนกลับไปจะตัดสินใจแบบนี้ไหม ก็คงตัดสินใจเหมือนเดิมนะ เพราะตอนนั้นน่ะ ใจปอยไม่ได้แบบ ไม่ได้เข้มแข็งแบบนี้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสดใสแบบเนี้ย เชื่อป่าวว่าแบบตอนที่ไป บรรจุที่ใหม่เราต้องอบรมเลย อยู่กับเพื่อนเกือบเดือนน่ะ เพื่อนก็จะ เพื่อนบางคนที่สนิทอะ ที่อยู่ในแก๊งเดียวกันก็จะรู้ว่า อ๋อ ปอยมันออกมา เพราะมันแบบ มันอกหักอะไรเงี้ย เพราะว่าที่ที่ทำงานใหม่อะ คือทุกคนอาจจะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีมาอยู่แล้ว น้อยคนมากที่จะแบบว่างงานอะไรเงี้ย คือทุกคนก็จะถามเหตุผลกันว่า เออ ลาออกมาเพราะอะไร มาอยู่ที่นี่เพราะอะไรอะไรใช่ปะ ปอยก็บอกว่า เออ เพราะว่าปอย ปอยอกหักอะไรเงี้ย เขาก็จะได้ยินกันชินๆ แต่ว่าวีรกรรมปอยก็คือเวลาปอยไปอบรม แล้วแบบมันมี มันมีปาร์ตี้กันตอนเย็นอะ ที่เราไปกินข้าวกันเอง แล้วเราไปแบบดื่มกันเองเงี้ย เพลงเศร้ามากๆกำลังได้ที่เนี่ย อ่ะ ฉันก็ร้องไห้ ก็จะมีเพื่อนปลอบ เพื่อนแบบส่งแรง แรงใจเชียร์ใช่ปะ จนเป็นแบบ ก็เรียกว่าจนเป็นมีมอะ จน <laughs> จนเพื่อนบอกว่า เออ เจอกันรอบหน้าอย่าร้องแล้วนะ คนเนี้ยไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบขอให้แบบสดใสร่าเริงนะ อะไรเงี้ย ซึ่งก็ไปก็สดใสร่าเริงปกตินะ แต่พอมันอีกมูดนึงมันก็จะแบบมีฟีลติดติดร้องไห้อยู่ตอนนั้น จนล่าสุดอะ ไปไปเจอเพื่อน ก็ไป ไปเจอกันแบบครั้งใหญ่ครั้งนึงไปอบรมอะไรเงี้ย อยู่กับเพื่อนสองสัปดาห์เต็ม เราก็สดใสขึ้นละมั้ง เราก็ดีใจมากที่แบบคนที่สนิทอะทักว่าเออ ดู ดูดีขึ้นกว่าสมัยที่เราเจอกันครั้งแรก ทั้งแววตา ทั้งสีหน้า ทั้งทุกอย่างอะดูดีขึ้นอะไรเงี้ย เราก็แบบรู้สึกว่า อ๋อ โอเค คำตอบคือเวลา และการทบทวนตัวเอง แบบอยู่กับตัวเองเยอะๆ ไปเคย move on แบบรวดเร็วแบบการหลอกตัวเองโดยการเล่นแอปหาคู่อะไรเงี้ย มาคุยไปเรื่อยๆ ไปลองมาหมดแล้ว ทุก ทุกวันเนี้ยคือทุกอย่างแบบ ไปไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลย ทุกอย่างนิ่งสนิท นิ่งเป็นแบบเหมือนน้ำนิ่งอะ เออ เพราะแค่รู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> คือถ้าสมมติว่าไม่ ไม่มีคู่จริงๆในชาติเนี้ยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> เออ คิด คิดถึงขนาดนั้น เพราะว่าไม่ ไปไม่ได้มีใครคุยเลยจริงๆในทุกวันเนี้ยค่ะ แต่ก็ด้วยตัวเองก็ดีขึ้นเรื่อยๆ วีรกรรมตอนที่ อบรมใหม่แล้วแบบร้องไห้ มันไม่ใช่แค่ร้องไห้กับเพื่อนนะทุกคน มันเป็นตอนแบบกึ่มๆ คืนสุดท้ายที่จะแยกย้ายใช่ปะ ก็จะมีผู้ใหญ่ด้วย เราก็กึ่ม ทุกคนกึ่มหมดอะ แล้วเออ ปุ๊บปุ๊บร้อง ฉันไปยืนร้องไห้หน้าเวทีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอยู่เนี่ย <laughs> แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขา ฉันก็คิดว่าเขาไม่เห็น เพราะว่าเพื่อนมันก็ยืนยืนกันหน้าเวทีเต็มไปหมดเลยใช่ปะ แล้วผู้ใหญ่คนหนึ่งอะ ท่านอาจจะแบบชอบปาร์ตี้มาก ท่านก็ประกาศไมค์เลย ทุกคน ทุกคน มา มาปลอบใจเพื่อนเราหน่อย เราเห็นลางๆ เพราะตอนนั้นเราเมา <laughs> แล้วแบบเพื่อนก็แบบเฮ้ย เพื่อนที่สนิทหรือพี่ที่สนิทก็เมาอยู่อีกฝั่งนึง ตื่นเช้าขึ้นมาเราแบบว่าพี่รู้ป่ะเนี่ยว่าหนูมีวีรกรรมว่าท่านตึ๊ดๆเนี่ยประกาศไมค์เรียกเพื่อนมาปลอบใจ